สาวใหญ่ตะโกนทวงเงิน ห้าพัน บาท หน้ากระทรวงการคลัง ก่อนซดยาเบื่อหนู เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาล ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน มีสาววัยกลางคนได้เดินทางมาที่หน้าประตู สี่ กระทรวงการคลัง เพื่อหวังมากินยาฆ่าตัวตาย อย่างไรก็ตาม คาดว่าสาเหตุของการกระทำดังกล่าว เกิดจากการผิดหวัง เพราะไม่ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาจำนวน ห้าพัน บาทจากรัฐ ทั้งนี้มอเตอร์ไซค์วินที่เห็นเหตุการณ์ระบุว่าหญิงสาวคนดังกล่าวมาถึงที่หน้ากระทรวงการคลังก็โวยวาย พร้อมทั้งร้องไห้หน้าประตูตะโกนว่าไม่มีใครสนใจกูเลย ก่อนจะหยิบยาเบื่อหนูที่นำมาเองเต็มกำมือกรอกใส่ปากพร้อมกับดื่มน้ำตาม หลังจากนั้นไม่นานหญิงสาวคนดังกล่าวก็ล้มลง ก่อนจะสำรอกยาออกมา อย่างไรก็ตามผู้ที่มุงเห็นเหตุการณ์จึงเข้าไปช่วยพยุง ส่วนเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของกระทรวงการคลังเห็นอาการหญิงสาวคนดังกล่าวไม่ดี จึงเรียกรถโรงพยาบาลมงกุฎเกล้าพาตัวหญิงสาวดังกล่าวไปรับการรักษาต่อไปคลังเผย สาวใหญ่ซดยาเบื่อหนูเข้าใจผิดเงิน ห้าพัน จะเข้าบัญชี ยี่สิบเก้า เมษายนนี้ นายธนากรวังบุญคงชนะ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง กล่าวถึงกรณีที่นางสาวอัญญาการอายุ ห้าสิบเก้า ปี กินยาเบื่อหนูเพื่อฆ่าตัวตาย เนื่องจากเข้าใจผิดว่าจะไม่ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ว่าจากการตรวจสอบทราบว่านางสาวอัญญาการคิดว่าตัวเองจะไม่ได้รับเงินเยียวยา จึงมาตะโกนที่หน้ากระทรวงการคลัง ก่อนที่จะกินยาเบื่อหนู เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจึงเร่งส่งตัวไปที่โรงพยาบาลพระมงกุฎทั้งนี้เบื้องต้นนายอุตตมะสาวยานนท์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเมื่อทราบข่าวก็ไม่นิ่งนอนใจจึงมอบหมายให้นายสันติอ่ำศรีเวียงผู้ช่วยปลัดกระทรวงการคลังและนายศักดาชนะภัยหัวหน้าสำนักงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเดินทางไปเยี่ยมนางสาวอัญญาการที่โรงพยาบาลพระมงกุฎพร้อมทั้งมอบกระเช้าเพื่อให้กำลังใจซึ่งล่าสุดอาการปลอดภัยแล้วอย่างไรก็ตามจากการตรวจสอบนั้นทราบว่านางสาวอัญญาการผ่านการคัดกรองได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทแล้วโดยเงินจะเข้าบัญชีในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้ทางเจ้าหน้าที่จึงได้อธิบายและทำความเข้าใจนอกจากนี้กระทรวงการคลังกำลังเร่งจ่ายเงินเยียวยาพร้อมทั้งสั่งการให้เร่งทบทวนสิทธิ์ให้กับประชาชนที่ยื่นทบทวนสิทธิ์โดยเร็วขึ้นที่สุดซึ่งล่าสุดยื่นทบทวนแล้วกว่า สาม ล้านคน ไกด์สาวแจ้งตำรวจโรแมนต์สแกมหลอกจีบตุ๋นเงินสูญเกือบ สองแสน ผู้สื่อข่าวได้รับร้องเรียนจากไกด์สาวคนหนึ่งว่าถูกชายชาวต่างชาติหลอกให้รักก่อนที่จะให้โอนเงิน สองแสน บาทเพื่อเป็นค่าธรรมเนียมในการรับพัสดุที่ทางชายชาวต่างชาติบอกว่าจะส่งของมีค่าทั้งเงินในสกุลดอลลาร์และเครื่องเพชรมูลค่าหลายล้านบาทมาให้เพื่อเป็นเครื่องประกันว่าจะมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันที่เมืองไทยแต่เมื่อตนได้โอนเงินให้ทุกอย่างก็เงียบหายไปไม่สามารถติดต่อได้อีกเลยโดยนางสาวเอ อายุ สามสิบสาม ปี ชาวราชบุรี กล่าวว่าตนเองมีอาชีพเป็นไกด์เมื่อประมาณ สามถึงสี่ เดือนที่ผ่านมา ได้มีชายชาวต่างชาติคนหนึ่ง ชื่อเอดิสัน แฟรงค์ เป็นชาวอเมริกัน ได้มาขอเป็นเพื่อนและทักใน อินสตาแกรม จากนั้นได้มีการพูดคุยกันมาเรื่อยๆ จนมั่นใจว่าจะแต่งงานใช้ชีวิตร่วมกัน โดยชาวต่างชาติคนนี้บอกว่าทำงานเป็นวิศวกรในเรือ นางสาวเอกล่าวว่า ตนเองยังไม่เคยพบกับเอดิสัน เพียงแต่พูดคุยกันผ่านแชท และเมื่อไม่นานมานี้ เอดิสันบอกว่าทางบริษัทที่เขาทำงานอยู่มีโปรเจกต์ใหญ่ และเขาจะได้เงินก้อนประมาณ สี่แสน ดอลลาร์ เพื่อนำไปไว้ใช้หลังเกษียณอายุ โดยทางเอดิสันจะจัดส่งมาให้ทางพัสดุ เพื่อให้นำเงินจำนวนนี้ไปสร้างบ้านไว้ และเตรียมไว้ทำธุรกิจร่วมกัน พร้อมกับเครื่องเพชรอีกชุดหนึ่ง และเมื่อเขาทำงานเสร็จประมาณ สองถึงสาม เดือน ก็จะมาใช้ชีวิตร่วมกันอยู่ที่ประเทศไทย จึงหลงเชื่อให้เบอร์โทรและที่อยู่เพื่อส่งพัสดุมา จากนั้นไม่นานก็มีคนโทรมาบอกว่ามีพัสดุที่ส่งมาจากต่างประเทศ แต่ทางบริษัทบอกว่าพบว่าในกล่องนั้นมีทรัพย์สินที่มีมูลค่ามาก จึงต้องมีการเรียกเก็บเงินค่าภาษีพัสดุที่ส่งจากต่างประเทศจำนวน สามหมื่นหกพัน บาท โดยบริษัทให้โอนเงินเข้าบัญชี นางสาวสุมาลียาเชื่อม ต่อมาคนชื่อสุมาลีก็ติดต่อมาอีก บอกว่าจะต้องจ่ายเงินเพิ่มอีก หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท เป็นค่าเอกสารปะหน้ากล่องพัสดุ จึงติดต่อไปยังเอดิสัน เพื่อให้หาเงิน แต่เขาบอกว่าจะช่วยหาด้วยให้ออกเงินไปก่อน ตนจึงโอนเงินไปอีก รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกร้อย บาท แต่สุดท้ายพัสดุดังกล่าวไม่มีการส่งมา และติดต่อนางสาวสุมาลีไม่ได้ ขณะที่เอดิสันก็หายเงียบไป ได้มีการลบ account ใน ไอ จี ทั้งหมด ติดต่อไม่ได้ จึงเชื่อว่าถูกหลอกจาก romance scam จึงเข้าแจ้งความต่อสภ.ปากท่อ เพื่อช่วยติดตามนางสาวสุมาลี เจ้าของบัญชีมาดำเนินคดี ด้านผู้กำกับสภ.ปากท่อ จังหวัดราชบุรีกล่าวว่า ขณะนี้คดีก็อยู่ในระหว่างการประสานงานกับทางธนาคารที่ผู้เสียหายได้โอนเงินไปเพื่อขอข้อมูล รวมทั้งจะต้องตรวจสอบบริษัทรับส่งสินค้าว่ามีอยู่จริงหรือไม่ด้วย หมอชลน่านชี้ต่อพรกฉุกเฉิน อาจมีวาระแอบแฝง แต่เห็นด้วยคลายล็อกฟื้นเศรษฐกิจ นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว สสน่าน และรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวถึงการต่ออายุพรกฉุกเฉินอีกหนึ่งเดือนว่าการต่ออายุพรกฉุกเฉินออกไปเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็น เนื่องจากการแก้ปัญหาการควบคุมโรค หรือการแก้ปัญหาเรื่องการฟื้นฟูด้านเศรษฐกิจ การเยียวยานั้นไม่จำเป็นต้องใช้พรกฉุกเฉิน ดังนั้นจึงได้ตั้งสมมติฐานขึ้นว่าที่รัฐบาลคงพรกฉุกเฉินไว้ ก็เพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่คาดว่าหากไม่มีพรกฉุกเฉิน แล้วจะเกิดการชุมนุมต่อต้านรัฐบาลเกิดขึ้นเท่านั้น พร้อมกันนี้นายแพทย์ชลน่านกล่าวต่อว่า ในส่วนของการผ่อนคลายมาตรการให้กับบางธุรกิจได้ดำเนินการต่อไปถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่จะต้องดูรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งว่ามาตรการที่ออกมาจะทำให้การฟื้นฟูการทำกิจกรรมทางด้านเศรษฐกิจมีผลต่อการฟื้นต่อวิถีชีวิตของประชาชนหรือไม่เรียกว่า New Normal ให้เป็นไปได้อย่างไรและรัฐบาลจะต้องกำหนดพื้นที่การผ่อนคลายมาตรการให้มีความแคบลงอีกเช่นในกรุงเทพมหานครหากพื้นที่ใดที่ยังเป็นพื้นที่ระบาดอยู่ก็ควรจะให้พื้นที่สีแดงตรงนั้นส่วนพื้นที่ไหนไม่มีการระบาดแล้วก็ให้จัดเป็นพื้นที่สีเหลืองหรือสีเขียวไปตามลำดับเพื่อให้ประชาชนในกรุงเทพมหานครได้ดำเนินชีวิตต่อไปเหมือนกับจังหวัดอื่นๆตะลึงงันกลางเมืองชะอำหนุ่มขับรถเก๋งแก้ผ้าลงมากดเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม ในปั๊มผู้สื่อข่าวรายงานว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีภูธรชะอำจังหวัดเพชรบุรีได้รับแจ้งเรื่องจากพนักงานซุปเปอร์มาร์เก็ตชื่อดังสาขาชะอำภายในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งริมถนนเพชรเกษมขาล่องใต้ตำบลเขาใหญ่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีว่ามีหนุ่มขับรถเก๋งหรูเดินลงมาจากรถเก๋งในสภาพไม่สวมใส่เสื้อผ้าแม้แต่ชิ้นเดียวยืนกดเงินอยู่บริเวณหน้าตู้ เอ ที เอ็ม ประมาณห้านาทีก่อนขับรถเก๋งออกไปหน้าตาเฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นไปทางถนนเพชรเกษมมุ่งหน้าขาล่องใต้เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณหน้าซูเปอร์มาร์เก็ตพบหนุ่มอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรขับรถเก๋งยี่ห้อ Mazda สีขาวเข้ามาจอดบริเวณหน้าร้านก่อนเดินลงมาจากรถมากดเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม ใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า นาทีในสภาพไม่สวมใส่เสื้อผ้าแม้แต่ชิ้นเดียวจากนั้นก็เดินกลับขึ้นรถแล้วขับหลบหนีออกไปโดยนางสาวดาวเรืองอายุ สามสิบ ปีผู้จัดการซูเปอร์มาร์เก็ตสาขาชะอำเล่าว่าตนกำลังทำงานอยู่ภายในร้านพนักงานได้เข้ามาแจ้งว่ามีหนุ่มแก้ผ้ามากดเงินอยู่หน้าร้านตนจึงออกมาดูก็พบว่าหนุ่มดังกล่าวแก้ผ้ายืนอยู่หน้าตู้ เอ ที เอ็ม จริงตนจำได้ว่าเคยเจอหนุ่มคนดังกล่าวมาแล้วหนึ่งครั้งเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มากดเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม บริเวณหน้าร้านเป็นชายคนเดียวกันลักษณะก่อเหตุเหมือนกันคือเดินลงมาจากรถโดยไม่ใส่เสื้อผ้าแล้วมากดเงินโดยหนุ่มคนดังกล่าวก่อนที่จะเดินลงมาจากรถได้คอยมองสอดส่องเข้ามาในร้านว่ามีใครมองอยู่หรือไม่ถ้ามีคนมองอยู่ก็จะเดินลงมาโดยไม่ใส่เสื้อผ้าตนเองเจอแบบนี้แล้วรู้สึกหวาดกลัวด้านนางสาวปิยมาศผู้จัดการปั๊มน้ำมันสาขาชะอำกล่าวว่าตนเคยเจอชายคนดังกล่าวมาแล้วซึ่งเป็นคนเดียวกันกับในรูปพฤติกรรมคือขับรถเก๋งสีขาวมาจอดภายในปั๊มเดินลงมาจากรถโดยไม่สวมใส่เสื้อผ้าแม้แต่ชิ้นเดียวยืนกดเงินหน้าตู้ เอ ที เอ็ม จากนั้นก็จะเดินขึ้นรถและขับหลบหนีออกไปเหตุเกิดเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาภายในปั๊มน้ำมันบางจากสาขาวังมะนาวเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจคาดเป็นชายชาวเอเชียเนื่องจากมีผิวขาวรูปร่างสูงคิดว่าจะทำอนาจารสาวพนักงานในร้านจึงฝากเตือนประชาชนถ้าพบเห็นชายคนดังกล่าวให้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่เข้าตรวจสอบเพื่อนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ไม่หวั่นฝนตก ชาวระยองนับพัน ยืนรอรับของแจก อาหาร เงิน หนึ่งร้อย บาท ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บริเวณลานหน้าน้ำพุสตาร์ไอทีเซ็นเตอร์ นางวราพรเจริญสิริโชติ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดระยอง นางพิสมัยสุพนันตฤกษ์ เจ้าของศูนย์การค้าสตาร์ไอทีเซ็นเตอร์ พร้อมด้วยเหล่าสมาชิกกาชาดจังหวัดระยอง ช่วยกันแจกข้าวของและอาหาร ซึ่งประกอบด้วยเงินซองละ หนึ่งร้อย บาท หนึ่งพัน ซอง ข้าวสารถุงละ หนึ่ง กิโลกรัม หนึ่งพัน ถุง ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ สามร้อยสามสิบ ชุด อาหารจากเชสเตอร์กริล สองร้อย กล่อง หน้ากากอนามัย หนึ่งพัน ชิ้น โดยแจกบัตรคิว หนึ่งพัน คิว เพื่อความเป็นระเบียบ และจัดให้เข้าแถวห่างกัน หนึ่ง เมตร ก่อนจะเข้ารับของ ทุกคนต้องผ่านการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย และล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ ตามมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า บรรยากาศการรอรับของบริจาค แม้ว่าจะมีฝนตกลงมา ประชาชนนับพันก็ไม่ล่าถอย โดยมีเจ้าหน้าที่ที่คอยจัดระเบียบเพื่อป้องกันความวุ่นวาย และประชาชนที่มาส่วนใหญ่ ทราบมาจากโซเชียลและการบอกต่อ นางพิสมัย เจ้าของศูนย์การค้าสตาร์ไอทีเซ็นเตอร์ กล่าวว่า ช่วงนี้เป็นช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ซึ่งหลายอาชีพต้องหยุดเพื่อป้องกันการแพร่ระบาด ดังนั้นจึงได้ร่วมมือกับทางเหล่ากาชาดระยอง แจกข้าวสารและอาหารให้กับประชาชน ซึ่งเดือนที่แล้วแจกไปครั้งหนึ่ง ประชาชนมากันไม่เกิน ห้าร้อย คน แต่ครั้งนี้ไม่คิดว่าจะมากันเป็นจำนวนมาก แสดงให้เห็นถึงความเดือดร้อนของประชาชนที่ต้องหยุดงาน พ่อค้าแม่ค้าก็ต้องหยุดขายของ และจะแจกอย่างนี้ทุกเดือนจนกว่าสถานการณ์จะปกติ ด้านนางเสาอายุ หกสิบเจ็ด ปี และนางสุชิน อายุ เจ็ดสิบเก้า ปี สองพี่น้องชาวตำบลปากน้ำ ที่เดินทางมารับของแจกบอกว่าดีใจมากที่ได้รับ เพราะได้รับเงินคนละ หนึ่งร้อย บาท มีหน้ากากอนามัย และมีข้าวสาร ทุนข้าวไปอีกหลายมื้อ โดยจะนำเงินไปซื้อยาแก้ปวดขา อุตมะรับมีผู้ใหญ่ขอให้ลาออกจากหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐที่กระทรวงการคลัง นายอุตมะสาวยานนท์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเปิดเผยถึงกระแสข่าวการลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคและเป็นกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐว่าในสถานการณ์ปัจจุบันขอคุยเรื่องการดูแลสู้ภัยโควิด สิบเก้า เพราะการดูแลเยียวยาพี่น้องประชาชนผู้ประกอบการถือเป็นภารกิจใหญ่ที่ได้รับมอบหมายภารกิจมาในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังวันนี้ผมก็เน้นเรื่องนี้เป็นหลักต้องเรียนตามข้อเท็จจริงสมองไม่ได้เอาไปไว้คิดในเรื่องของการเมืองเป็นหลักในวันนี้เพราะเหตุการณ์อย่างที่เห็นกระทบในวงกว้างจริงๆเพราะฉะนั้นเหตุการณ์เรื่องการเมืองถ้ามีมันก็เป็นเรื่องของการเมืองแต่ตัวผมนั้นผมขอทำงานในเรื่องที่เรากำลังต้องทำเร่งด่วนคือเรื่องภัยโควิดและที่เกี่ยวเนื่องต่อไปวันนี้ต้องให้ความสำคัญอันนั้นก่อนผู้สื่อข่าวถามว่ากระแสข่าวดังกล่าวจะกระทบการทำงานในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังหรือไม่นายอุตมะระบุว่าสำหรับตนถือว่าไม่กระทบการทำงานเพราะมุ่งมั่นตรงนั้นส่วนที่เป็นข่าวจะมีอะไรใครไปพูดจากับกรรมการบริหารท่านไหน ท่านก็ต้องไปดูตนก็ได้ข่าวมาเช่นเดียวกันว่ามีการพูดจาเช่นนั้นอยู่บ้างส่วนข่าวที่ว่ามีผู้ใหญ่โทรติดต่อมาหรือไม่นั้นนายอุตตมะกล่าวว่ายืนยันว่าไม่ได้โทรมาหาผมแต่ว่ากรรมการบริหารบางท่านได้โทรมาเล่าให้ฟังว่ามีการติดต่อไปในทำนองว่าขอให้ลาออกจากกรรมการบริหารในส่วนของตนที่ว่ามีพูดจาบ้างไหมก็เรียนตามตรงว่าผู้ใหญ่ก็มีมาพูดจาซึ่งในหลักการตนพร้อมคุยในทุกเรื่องแต่ว่าวันนี้ส่วนตัวคิดว่างานมาก่อนอย่างเดียวไม่ใช่เวลาที่จะมาดูในเรื่องการปรับเปลี่ยนในเชิงการเมืองในพรรคขอทำงานวันนี้ก่อนเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ตนได้พูดออกไปเพราะฉะนั้นก็ยังอยู่ทำงานผู้สื่อข่าวถามว่าจะให้ความมั่นใจกับนักลงทุนนักธุรกิจอย่างไรเกี่ยวกับพรรคอาจกระทบกับการทำงานของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนายอุตตมะกล่าวว่าในส่วนของตนอย่างที่เรียนขอให้ความมั่นใจว่าตนทำเต็มที่ทำต่อเนื่องในสิ่งที่วันนี้ประชาชนคนไทยสมควรต้องได้รับการดูแลเยียวยาจากภาครัฐและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดังนั้นให้ความมั่นใจว่าตรงนี้ตนทำต่อเนื่องเรื่องของการเมืองวันนี้ใครเห็นอย่างอื่นตนไม่ทราบแต่สำหรับตนวันนี้ต้องเอาเรื่องของประเทศชาติของประชาชนเป็นหลักก็ขอให้ทราบกันใครจะทำอะไรอย่างอื่นไม่ทราบท่านต้องไปสืบถามกันว่าใครพูดอะไรส่วนกรณีที่มีผู้ใหญ่มาขอให้ลาออกจากกรรมการบริหารพรรคนั้นยืนยันว่าไม่มีใครโทรมาหาผมแต่ผมคิดเองว่าถามว่ามีการพูดจากันบ้างไหมผมก็ต้องพูดข้อเท็จจริงว่ามีแต่ผมก็เรียนไปว่าวันนี้เรื่องของงานเป็นเรื่องงานผมทำงานให้ประเทศเป็นหลักคงไม่ใช่เวลามาปรับเปลี่ยนทางการเมือง ศรีสุวรรณจี้ปลดรัฐมนตรีกระทรวงการคลังผอ.โครงการเราไม่ทิ้งกันเส้นปม ห้าพัน บาทเจ้าปัญหา นายศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการสมาคมองค์กรพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยเปิดเผยว่าตามที่รัฐบาลโดยกระทรวงการคลังมีนโยบายแจกเงินให้กับผู้ที่ตกงานหรือได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จำนวน ห้าพัน บาทเป็นเวลา สาม เดือนตามโครงการเราไม่ทิ้งกันนั้นแต่ปรากฏว่าระบบคัดกรองสิทธิ์โดยใช้ เอ ไอ มีความผิดพลาดเกิดขึ้นบ่อยครั้งเช่นอาชีพแม่ค้าแต่ระบุว่าเป็นเกษตรกรหรือเป็นนักศึกษาเป็นต้นทำให้ถูกตัดสิทธิ์ตกไปทั้งๆที่เป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยตรงเป็นไปตามเงื่อนไขที่รัฐบาลหรือกระทรวงการคลังกำหนดทุกประการแต่กลับมีเล่ห์เพทุลายกำหนดเงื่อนไขใหม่ๆขึ้นมาเสมอเพื่อคัดคนออกให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ซึ่งขัดกับวัตถุประสงค์ของการช่วยเหลือคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า จึงเป็นเหตุให้มีประชาชนจำนวนมากฆ่าตัวตายเพราะผิดหวังถูกเขี่ยทิ้งจากระบบการคัดสรรของกระทรวงการคลังจนกระทั่งมีหลายคนเดินทางมายื่นหนังสือและประท้วงด้วยการกินยาเบื่อหนูหมายจะฆ่าตัวตายประชดรัฐบาลจนกระทั่งกระทรวงการคลังยอมรับที่จะจ่ายเงิน ห้าพัน ให้กับคนที่ฆ่าตัวตายดังกล่าวอย่างรวดเร็วซึ่งหลายคนสงสัยว่าถ้ายังไม่ได้เงิน ห้าพัน บาทต้องไปแซงฆ่าตัวตายหน้ากระทรวงการคลังอย่างนั้นหรือทั้งนี้การใช้ระบบ เอ ไอ มาคัดกรองดังกล่าวเชื่อว่าน่าจะมีความผิดพลาดล้มเหลวในจุดใดจุดหนึ่งของระบบที่ไม่ยอมเปิดเผยความจริงต่อสาธารณชน และในทางกฎระบบ เอ ไอ ไม่มีสถานะเป็นบุคคลหรือเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่รัฐตามกฎหมาย เพราะเจ้าหน้าที่รัฐนั้นหมายถึงข้าราชการ พนักงาน ลูกจ้าง คณะบุคคล หรือผู้ที่ปฏิบัติงานในหน่วยงานทางการปกครอง หรือคณะกรรมการ หรือบุคคลซึ่งมีกฎหมายให้อำนาจในการออกกฎ คำสั่ง หรือมติใดๆ ที่มีผลกระทบต่อบุคคล และบุคคลที่อยู่ในบังคับบัญชา หรือในกำกับดูแลของหน่วยงานทางการปกครอง หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐข้างต้น ดังนั้นการทำหน้าที่ของ เอ ไอ จึงไม่มีสถานะทางกฎหมายรองรับ หากมีผู้เดือดร้อนเสียหาย และไม่ได้รับความเป็นธรรมจากระบบดังกล่าว ไม่สามารถฟ้องร้อง เอ ไอ ได้โดยตรง หากแต่จะต้องไปฟ้องร้องผอ.โครงการ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ หรือละเลยการปฏิบัติหน้าที่และเลือกปฏิบัติ ซึ่งจะมีผลให้การคัดเลือกบุคคลให้ได้รับ ห้าพัน ทั้งหมดเป็นโมฆะตามไปด้วย โครงการเราไม่ทิ้งกัน เริ่มต้นโครงการได้รับการตอบรับแซ่ซ้องสรรเสริญรัฐบาลกันอย่างมาก แต่เมื่อปฏิบัติการจริงกลับถูกประชาชนตำหนิกันทั้งแผ่นดิน ซึ่งรัฐบาลไม่ควรนิ่งเฉย กลายเป็นภาพลักษณ์ที่ตกต่ำต่อไป ควรสั่งปลดผอ.โครงการ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ออกไปเพื่อเซ่นไหว้คนที่เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้ เพราะผิดหวังจากโครงการนี้ ซึ่งหากกรณีปัญหาดังกล่าวไม่รีบแก้ไข ให้ลุล่วง และเป็นธรรมต่อประชาชนโดยเร็ว ประชาชนผู้เดือดร้อนก็สามารถใช้สิทธิ์ของตน ตามที่รัฐธรรมนูญให้การรับรองและคุ้มครองได้ ซึ่งเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของรัฐบาลยิ่งนัก